สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ channel รัตญาชูเกตค่ะ นี่เราก็จะมารีวิวพัสดุที่เราได้สั่งมาจากร้าน Mygenieshopp นะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะมาทำการเปิดพร้อมกันเลยนะคะ และนี่ค่ะคือ Squishy ที่เราได้สั่งมานะคะ นี่ก็จะเป็นพีชไอบูมนะคะ สีชมพูมุกค่ะ แพ็กเกจมันนะคะ I love peach ค่ะ ของ iBloom นะคะ ลองบีบเล่นกันเลยค่ะ slow มากๆเลยนะคะ กลิ่นก็หอมพีชด้วยค่ะ ออกมานอกแพ็กเกจเลยค่ะ เรามาลองบีบข้างในกันเลยนะคะ slow มากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมพีชมากอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีลายเส้นด้วยนะคะ เขียนว่าบูมค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ เป็นหน้านมค่ะ อันนี้ก็จะนิ่มๆนะคะ ไม่ slow ค่ะ มีแท็กด้วยนะคะ เป็นของบัฟค่ะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ดูจากในรูปในไอจีนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชูโรสอาโอยาม่านะคะ จะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ นี่ค่ะแพ็กเกจค่ะ เขียนว่าชูโรสค่ะ แพ็กเกจสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ตัวนี้หายากแล้วนะคะ เพราะว่ามันเลิกผลิตแล้วนะคะ มัน rare แล้วนะคะ ตอนนี้ราคาสูงมากเลยค่ะ นิ่มและ slow มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะเล่นดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ slow มากเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สีช็อกโกแลตนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นซาลาเปาของ Cutie Creative ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลีบขาวนะคะ slow มากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแผ่นรองด้านหลังค่ะ เรามาลองบีบเล่นข้างในกันเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ แผ่นรองนะคะ ก็จะมีเขียนว่า Cutie Creative ค่ะ จะเป็นแผ่นรองกระดาษใบสีแดงนะคะ จะมีรูปลายมังกรค่ะ แล้วก็จะมีเขียนภาษาจีนนะคะ อ่านว่าอะไรเนาะไม่รู้ <laughs> เรามาลองบีบซาลาเปาเล่นกันดีกว่าค่ะ นิ่มมากเลยนะคะ สโลว์มากด้วย นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีลายเส้นด้วยค่ะ เขียนว่า Cutie Creative นะคะ ก็คืออย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราได้สั่งมาก็คือปังแผ่นอาโอยาม่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรสเมลอนนะคะ แพ็กเกจสวยมากเลย ได้กลิ่นเมลอนออกมาด้วยค่ะ มาดูความสโลว์กันเลยค่ะ ตัวนี้เราก็ขออนุญาตไม่แกะออกมานะคะ เพราะว่ามันเลิกผลิตแล้วเนาะ มันแรแล้วอะ จะเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันค่ะ นิ่มและ slow มากๆเลยค่ะ กลิ่นก็หอมออกมาเลยอะ ชอบมากเลยนะคะอันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ channel นี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ